ข่าวแผ่นดินไหวที่เมืองไทยสองวันมานี้หวานเชื่อว่าทุกคนก็คงหดหู่ใจไม่แพ้กันเลยค่ะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นที่เมืองไทยใช่ไหมคะทุกคนเคยเห็นแต่ในหนังหวานก็เหมือนกันเลยค่ะหวานก็ขอส่งกำลังใจให้ผู้ประสบภัยแล้วก็ผู้ที่สูญเสียทุกท่านนะคะให้ผ่านเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนี้ไปให้ได้แล้วก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ค่ะสองวันมานี้ทีวีที่ฝรั่งเศสก็พูดถึงที่เมืองไทยแล้วก็ที่ประเทศพม่าไม่หยุดเลยค่ะทุกคนก็ให้ความสนใจไม่น้อยแล้วก็หวานก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงลูกค้าคนฝรั่งเศสที่อยู่ที่นี่แหละค่ะที่เคยมาทานข้าวร้านเราแล้วก็เป็นเพื่อนเรามั่งส่งข้อความมาถามข่าวด้วยความเป็นห่วงเป็นใยค่ะว่าเมืองไทยเป็นยังไงมั่งครอบครัวมีใครได้รับผลกระทบไหมแค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะว่าเขายังมีน้ำใจถามไถ่สารทุกข์สุขดิบที่เมืองไทยของเราลูกค้าที่มาทานข้าวที่ร้านของหวานนะคะส่วนมากเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเคยไปเที่ยวเมืองไทยมาแล้วทั้งนั้นเลยค่ะแล้วทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าชอบเมืองไทยมากคนไทยใจดีอาหารอร่อยถ้ามีโอกาสเขาจะกลับไปเที่ยวเมืองไทยอีกแน่นอนค่ะเราได้ยินอย่างนี้เราก็ดีใจมากแล้วก็บ่อยครั้งเลยค่ะที่หวานอยู่ฝรั่งเศสแล้วก็ได้ไปพบปะเพื่อนฝูงหรือไปทานข้าวที่ไหนพอเขารู้ว่าเราเป็นคนไทยเขาก็ชอบเข้ามาพูดคุยว่าเขาเคยไปเที่ยวมานะตรงนู้นตรงนี้เราเป็นคนไทยได้ยินเขาพูดถึงเมืองไทยในทางที่ดีเราก็ภูมิใจค่ะแต่ในทางที่ไม่ดีก็มีเหมือนกันนะคะทุกคนบางคนก็มองหญิงไทยไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปตอนที่หวานมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆตอนนั้นก็ยังไม่ได้ทำงานเยอะขนาดนี้ก็ยังมีเวลาดูทีวีฝรั่งเศสค่ะทุกคนพอเข้าช่วงหน้าหนาวที่นี่คนฝรั่งเศสเขาก็จะหาประเทศที่มีอากาศร้อนอย่างเช่นเมืองไทยแล้วเขาก็จะไปเที่ยวกันแล้วมันก็จะมีทีวีช่องหนึ่งของฝรั่งเศสค่ะเขาชอบเตะตัดขาเมืองไทยค่ะทุกคนอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของหวานนะคะเขาจะชอบเอาเรื่องราวในด้านมืดของเมืองไทยมาออกรายการทีวีค่ะอย่างเช่นที่พัทยาก็จะมีผู้หญิงทำงานบาร์อย่างงุ้นอย่างนี้ผู้หญิงขายตัวเยอะก็ประมาณนี้แหละค่ะเขาก็จะมาออกประมาณนี้แหละหวานยังเคยคุยกันกับเพื่อนเลยค่ะตอนนั้นว่าอยากจะเขียนจดหมายไปร้องเรียนจังเลยไอ้เมืองดีๆตรงไหนที่สวยๆทำไมไม่ไม่เอามาออกมั่งทุกวันนี้หวานไม่รู้ว่าเขาเลิกทำหรือยังนะคะไอ้รายการทีวีประมาณนี้เพราะว่าหวานก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีแล้วแต่ที่แน่ๆหวานเชื่อว่าเขาทำไม่สำเร็จหรอกค่ะเพราะทุกวันนี้หวานเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงคนฝรั่งเศสเขาก็พูดถึงในเมืองไทยดีๆทั้งนั้นแล้วก็เยอะเลยค่ะที่ไปซื้อบ้านพักที่ภูเก็ตเลยอย่างครอบครัวเราถ้ามีโอกาสเราก็จะไปกันปีละครั้งอย่างปีไหนโชคดีหน่อยเราก็จะไปกันปีละสองครั้งค่ะแต่ทุกครั้งที่เราไปเมืองไทยก็จะมีเพื่อนๆที่นี่ติดตามไปด้วยตลอดเลยค่ะแล้วก็ไปแล้วไปอีกด้วยนะคะไม่ใช่ว่าไปแค่ครั้งเดียวเมื่อก่อนก็ยังมีนอยมั่งค่ะที่เขามองผู้หญิงไทยไม่ดีแต่ทุกวันนี้หวานไม่ได้สนแล้วค่ะหวานคิดแค่ว่าทุกวันนี้เราทำตัวยังไงมากกว่าทำตัวให้มีคุณค่าไหมแต่ตามที่หวานเห็นคนไทยที่หวานรู้จักที่นี่นะคะแทบทุกคนจะทำงานกันหมดเลยค่ะแล้วก็เจ้านายรักด้วยนะคะเขาบอกว่าคนไทยทำงานเก่งคนไทยทำงานขยันยิ่งเรื่องอาหารไทยนี่คือที่หนึ่งในใจเขาเลยค่ะทุกคนลูกค้าหวานส่วนมากที่มาทานที่ร้านส่วนมากจะเลือกทานอาหารไทยกันค่ะ แม้แต่ทุกวันนี้นะคะ หลายคนก็ขอให้หวานช่วยสอนทำอาหารไทย เมื่อก่อนหวานเคยพาเขาทำอยู่ สี่ห้า ครั้งก็จะพาทำต้มยำข้าวผัดผัดไทยง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ แล้วหวานก็จะเอาเครื่องปรุงนะคะ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้เอามาใส่ถาด อธิบายให้เขาดูว่าอันไหนเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดบางคนเขายังไม่เคยเห็นหัวข่าเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เมนูที่ขายดีที่ร้านหวานก็จะเป็นต้มยำค่ะ แล้วก็ผัดไทย แกงพะแนง ลาบปลาแซลมอนแบบดิบๆ แล้วก็น้ำตกเนื้อนี่ก็คือยืนหนึ่งเลยค่ะ ฟังเรื่องดีๆ แล้วไปฟังดราม่ากันมั่งค่ะ เพื่อนเราก็เคยไปเจอดราม่าที่เมืองไทยมาเขาก็มาเล่าให้ฟังเหมือนกัน อย่างตัวหวานเองหวานก็เจอบ่อยเลยค่ะ ดราม่ายืนหนึ่งที่เมืองไทยเลยก็คือดราม่าเรื่องค่าโดยสารค่ะทุกคน พอขึ้นปุ๊บนี่มิเตอร์ไม่ค่อยจะกดหรอกค่ะ มีแต่จะให้เราเหมา เรียกทีสี่ห้าร้อยค่ะ บางทีหวานมีเวลาหวานก็ไม่ไปค่ะ หวานก็จะลงแล้วก็เรียกคันใหม่ แต่พอเรียกคันใหม่ไปมิเตอร์แค่ร้อยห้าสิบเองค่ะ จากที่เขาจะให้เหมาสี่ห้าร้อยเมื่อวานหวานไปเจอโพสต์หนึ่งพี่คนหนึ่งอยู่ในสถานการณ์แผ่นดินไหวกำลังเรียกรถจะกลับบ้าน แกยืนเรียกรถกับลูกค่ะ เป็นแท็กซี่แล้วก็เป็นตุกๆนะคะ บางคันจะเอาห้าร้อยบาท บางคันจะเอา สองพัน บาท จากจุดที่แกเรียกไปบ้านไม่ถึงสองกิโลเมตรค่ะ แกบอก ถ้ามันเป็นเรื่องจริงหวานว่ามันแย่มากเลยนะคะ ในสถานการณ์อย่างนี้ก็ยังจะมาซ้ำเติมกันอีกแทนที่จะช่วยเหลือกันเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ